ถึงประมาณ 13 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับ เดิมเนี่ยอยู่ประมาณ 82.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีก่อนหน้า และถ้าเทียบในแง่ของปริมาณก็จะพบว่าเพิ่มขึ้นน่าสนใจเหมือนกันครับ การส่งออกโชจูในแง่ปริมาณเพิ่มขึ้นถึงประมาณ 12% ไปอยู่ที่ประมาณ 67,104 ตันครับ ในช่วงของการระบาดโควิด -19 ตอนนั้นเนี่ยการส่งออกโซจูของเกาหลีใต้ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ เคยขึ้นไปทำจุดสูงสุดประมาณสัก 97.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ย้อนหลังกลับไปตอนปี 2561 นะครับ แต่ทีนี้พอมีการระบาดของโควิด -19 ผลกระทบรุนแรงมันก็เกิดขึ้นทุกๆสินค้านะครับ แน่นอนหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือแอลกอฮอล์การบริโภคสุราต่างๆ ก็ลดลงทั่วโลกเช่นเดียวกัน ส่วนยอดขายเหล้าประเภทอื่นๆของเกาหลีใต้ในต่างประเทศ รวมถึงโซจูรสผลไม้ต่างๆ เคยแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในปี 65 88.9 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็เพิ่มขึ้นเกือบเกือบร้อยละ 10จากปีก่อนหน้าเช่นเดียวกันครับ ส่วนเกาหลีใต้เองก็มีการนำเข้ากิมจิทำสถิติสูงสุดในรอบ 12 ปี สวนทางกันนะครับ ทั้งโชจูและกิมจิเป็นอาหารเป็นสินค้าประจำชาติของทางเกาหลีใต้ โชจูส่งออกครับ แต่กิมจินำเข้าแล้วนำเข้าสูงมาก มาดูเหตุผลกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ เหตุผลก็คืออัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นทำให้ต้นทุนวัตถุดิบมันเพิ่มขึ้นมาก กลายเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นร้านค้าโดยทั่วไป หรือบ้านเรือนประชาชนผู้บริโภค เลือกที่จะซื้อกิมจิที่มาจากประเทศจีน แทนที่จะเป็นกิมจิที่ทำและขายในประเทศเกาหลีใต้ เพราะว่ากิมจิที่มาจากจีน ราคาถูกกว่าค่อนข้างจะเยอะมากครับ ผลที่ตามมาก็คือยอดการนำเข้ากิมจิจากประเทศจีนของเกาหลีใต้นั้น สูงถึงประมาณ 169.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยคือมากกว่า 5,500 กว่าล้านบาท เพิ่มขึ้นถึงประมาณร้อยละ 20 จากปีก่อนหน้า ส่วนยอดส่งออกกิมจิของเกาหลีใต้เนี่ยลดลงไปถึงประมาณร้อยละ 12 ครับ อย่างที่เรียนตอนต้นว่าสาเหตุสำคัญของการที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างน่าตกใจแบบนี้ มันคือเรื่องของเงินเฟ้อ ต้นทุนไม่ว่าจะเป็นผักกาดไม่ว่าจะเป็นพริก ในการทำกิมจิราคาถีบตัวสูงขึ้นไปมากครับ ผู้ผลิตกิมจิรายใหญ่ของเกาหลีใต้หลายรายขึ้นราคาไปแล้ว ไม่น้อยกว่าร้อยละ 10แต่ในทางกลับกันครับ ราคากิมจิที่นำเข้าจากจีน ราคาต่อตันคือประมาณ 643 ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนกิมจิส่งออกของเกาหลีใต้ 3,425 ดอลลาร์ต่อตัน แตกต่างกันหลายเท่าตัวมากจริง ๆ นะครับ ถ้าจะมองว่าในภาวะที่สถานการณ์ต่างๆ เริ่มคลี่คลายลงการส่งออกสินค้าบางอย่างอย่างโชจูเดินหน้าได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากชะงักงานลงไป แต่กิมจิซึ่งเป็นอาหารประจำชาติกลับมีปัญหาที่ต้องแก้กันและยังไม่รู้ด้วย